đi theo đi theo mình về sang này thay Ở là à còn chụp phụ là à còn chụp phụ, à thay đấy à bây giờ à ว่าตาหมี่เวซั่นแท้ပြီးတော့အခွန်ချပြီတော့အစိရောတစ်ခါရဲပါတာဗောကွဲရဲလောင်းရဲကွဲမကွဲတာလဲမကွဲအတိုင်ပြင်မှာကော်နော် มั้ปาเว้เว้ไล่ลงกผมเลยทั้งป้ายังเจียเจียวเสียบยิงอ่ะอ๋อจะนอนจะนอนเล็ก่ิ้นอะไรไหมนอนเลยนี่แหละนอนตะาบนอนตะาบปีได้ที่ใหญ่เนาะปีได้ที่เลียบมาละประการแรกอะไรปูได้ที่าลียบอ่ะต้มข่าเลียบอ่ะ เขาให้ฉันเอาตีนเนี่ยนะขาน မင်းသားဆိုတာတော့နှောင်းလာတယ်ဆိုတဲ့ပုံစံပဲတော့ငါတို့ project တွေအဖူမတားနေကြတာနော်အဲဒီနည်းနဲ့တက်ပြီးညက်တာသိတာနော်လည်းညက်သွားတာမျိုးရှိပါတယ်လေးညက်အမ်း นี่คุณของเต็พนาใช่เต็พละเวนมาเนี่ยลองเล่มาเนี่ลเลยนกเลานะคะไปนะคาะครับเต๋อมาละเนี่ยเราเละเนเล่ฮ้ยเ่เรวนี่ย่น้องลายมอเลชิดีล่ะเล้าิดีละมอเลยลโลูเล้แม่เลยเอเอมาลเรามาลเด้ย

အဲ့အဆောအဲ့ဒီအခွန်ကြီးတော့ရောင်းတာလားမရောရောဦးဒါဒီမှာမျောရာညောစညောဖိမလေဆိုညောဖိကြရယ်ဆိုမှတူညောရာမှာဒီဇလုံးတိပြန်ခြင်းမှာမျောရာနိလုံးလေတီ4စုံကောင်းတယ်လေအင်းနော်

ဒီနေ့စားတဲ့ဘူမဲလတီနီမတ်ဒီဆန်ဒောလေးဘာအထားစွက်စက်နေကြာအောင်ကျွန်တော်ဒီမှာခွန်ကျိတ်ပြီးပြီးဆိုရင်ပါနော်ခွန်ကျိတ်ပြီးပြီးဆိုရင်ဒီမှာတော့အဆန်ထည့်မှာပေါ့ဟင်းဆန်ထည့်ပြင်ပြန်လှဲ့

หนาแฮ่อม่องพี่เอาลงอ่ะอ๋ออม่องพี่อม่องลงเลยจ่ายพี่ล่ะจะเข้าลงดูด้วยอืมจะเข้าลงดูสิเลยก้มพี่ล่ะก้มมีเลยอ๋อจ๊ะๆเอามาน้ออม่องนี่จ่าดอก님มีบ่บ่จ่าบ่บ่จ่าเอาไปเยอะสิเลยอ๋อ มันรู <ALLY> <mm ้ย <Wars> ันไมนจะไม่ได้นักสับปิดกาแล้วจะเอาไม่นี่ยปูลอยดีเนาะ เด ja <Han ye. S 1> no ี๋ยวะสัตดูดีสีบีบอน่าจะสิ่งี้ีติวะจะว่าลูกชายแหละใสนื้นใ่เนาะกอ้อวท่ละเลวาลเนาะอ่เวรปซงงเนียลาเวลาอเ น้อเส้นตำล้อได้เส้นตำเลยเนาะฮะเส้นดาวเรียนได้น้อตีเส้นอะจินกาม้ายได้ดีมาลบเตฮูฮูมาหมีเบ้ขွန်ฉุดเตดีมาจิกเตจิญติอุเรดีโฮเรแท่บ่อืมบิจายมีมีลบมีลบบีบีซอมมามีเอาปู่บ่น้ออีนเลยโตบ่อได้ทินเวอเลยซอตียายเนาะอืมบิจายตาเนี่ย

ดีแป,ป,ปัไปาปาหาอะไรตีเราไปตีเราไปเดียวเป่าในหอเดียวเท เออเอป่าไล่ได้ราทีเดียมาโหดีลอาม่อหไมดาวะแค่แค่เลี้ยงแค่ตัวมาวะ่่ง่องมมินอ่ะมินกูอืมอกูตงมินอ่ะสีีพี่ตัวเรามาเลยดีกว่าอืมอืมเอาด้ อาคูเนียาูต้องอืมอาเจียงอ่ะตนี้เป็นาียู่มกะทขลนวันเจียงเป็นทั่วต่ต้นนี้ตองดเไเยหอวอท่ดเําต้สิบแล้วที่นไ่ยบีเานเป่ยอาปงซานบีจีงพป่แจียงตงติงจพี่พี่อะไรมาเลรับ 아따고마워나아따고마워내가담보물으는거요하내가담보물으면돼돈이거그러니까시축가이번에이아니응피딩이응지금뭐응내가뛰야가내야응

ဖာမမရအခုရမှာထွက်လာပြီထွက်မှာပေါင်မှာထွက်ပေါင်မှာထွက်တာဒီနိုင်ထွက်မလာလို့စမ်းကြည့်တာအဟမ်းမင်းလိုပဲတမမထွက်လာဖူးလေထွက်မိုက်တယ်ဖူးလို့ထွက်ဖူးလေဘယ်ကဲကဲဟက်လိုက်တယ်ဒီမင်းမပါပဲနဲ့အရောမထွက်ဖူး อเคพี hmm. <tal word> ่ต <t> ่อมาใช่ไหอืมท้าจรมาเ้าูอืมมินโจโร่เพื่อนปองเอามาอืมโอ้ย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 โอ้อ้ยโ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 อยโอ้ย ລະຂາຕົງຂານໃນຕະຂາໄປໃນຕະຂາໄປໃນແດ່ອັນສົນດີແດ່ມາອະພັດດີຈັນແກ່ມາລະອືນະພັດດີຈັນແດ່誒ອະພັດດີຈາກລະບໍ່ຢູ່ລະດີອະພັດດີອະພັດດີຈັນມາລະຊິຈັນດີແດ່ຈັນຈາກတော့ໂຕນະတော့မຕັດໄຫນ့ລະບູເອົາລະຈັນຊິເຊັດຕາລູຊິຊິຊິນັ້ນມາໂຕເຮົາອາຈັນອາຈັນບອກຊິແນ່ຫ້າຈັນບອກຊິແນ່ຫ້າດີມາອະພັດດີຈັນແກ່ແດ່ຫາຍຈາກລະປາຍຊິນຫັ້ນຢູ່ຕົວລະລະອູຫຼີໂຕວ່າຢ່າລະ อือๆดีตัวห وبي อ่ะဆ yeah> ိ well, ုရင um uh ်တ um ူကအ um ဲလေးပိတာထွက်တယ်ဆိုရင်တပိတာကိုရရတယ်အင်းတပိတာကိုရရတယ်ဒီအသန်ဒီဒေသန်တပုံးကတုံးပိတာထွက်တယ်နော်။နိဝဲဆန်တပုံးအခွားတပုံးလောက်တာမဟုတ်ဘူးတပုံးလောက်တာမဟုတ်ဘူးလေနည်းနည်းပဲအင်းတပုံးမှာတပိဘယ်လောက်ပေးလဲတုံးပိတာနော်ဘန်းပုံးတဲ့ရွာအိပုံးတဲ့10ပြီခဲ10ပြီ

ยังงอมบีสนินี่มาลงไหมอ๋อสนินี่มาลงไหมกูเป็นไดกูละอ๋อันกนารีบฮักวยอส่วนสนินี่มาลงมาสู้รอฉัลำล้ำที่ยอันนั้นเลยลงหมดไอ้เจ้าฉันอมล้ที่น่าซดน่าไ้เราแหว่ก็ีมาเตเลยเจ้าฮีไลปันอาขมวยยาถอนช่วไลปัน xin chị mô lấy lãi pân ác mô lạc từ la luôn cỏ lãi mô ngoài này ngoài này mô ngoài nó mô mô mày tóc lãng lẻn dóc quê dạ không chân áo sứa bóng áo sứa là เด okay. ี๋ยวตองบัอเลยี้ไุยตา้นี่ยตัวมีชดด้้ะตาไม้ได้ไ้ได้เด้ไไดข้ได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 ้ไะไ้ไดปี้ได้ไี้ได้ได้ได้เด้ไดได้ได้้ได้ได้อด้ไดไ้ได้ได้้ได้ด้ไ้ได้้ได้้ด้้ด

အေးကဲဘူးဘူးတော်တော်လို့ဆိုတာအဲ့